สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ในคลิปนี้เอจะมาคำนวณ สูตรใหม่ครับ ซึ่งเอจะย้อนไปดูตั้งแต่งวดที่ออกสองหกตรงนี้นะครับ เพื่อความมั่นใจของเราว่าเราจะตามสูตรนี้หรือไม่ตามนะครับ ก็วิธีใช้ของเรานะครับ เราก็จะใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยบวกสี่คงที่ครับ มีเลขคงที่ด้วยนะครับ สี่บวกสี่คงที่ก็จะได้แปดนะครับ แปด เพิ่นสองก็จะได้ศูนย์ เพิ่นสองก็จะได้สอง ตัวนี้เพิ่นสามก็จะได้ห้านะครับ ก็จะมีแบบหนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับ ก็งวดถัดไปเราก็จะใช้หลักร้อยคือหก หกบวกสี่คงที่ก็จะได้ศูนย์ ศูนย์นะ ศูนย์เพิ่นสองก็จะได้สอง เพิ่นสองก็จะได้สี่ ตัวนี้เพิ่นสามก็จะได้เจ็ด อย่างนี้ครับ ก็งวดทับปลายหลักร้อยคือแปด แปดบวกสี่คงที่ก็จะได้สอง เพิ่นสองได้สี่ครับ แล้วก็เพิ่นสองก็จะได้หก ตัวนี้เพิ่นสามก็จะได้เก้านะครับ ก็งวดทับปลายหลักร้อยคือหก หกบวกสี่คงที่ก็จะได้ศูนย์ ถ้าได้ศูนย์ก็เอาตัวนี้ศูนย์สองสี่เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ แล้วก็เจ็ด งวดทับปลายหลักร้อยคือหก หกบวกสี่คงที่ก็จะได้ศูนย์ ก็จะได้ตัวเก้านะครับ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด อย่างนี้นะ งวดทับปลายหลักร้อยคือสี่ สี่บวกสี่คงที่ก็จะได้แปด ถ้าได้แปดเก้าตัวนี้แปดศูนย์สองห้า แปด ศูนย์ สอง แล้วก็ห้า งวดทับไปก็หลักร้อยคือหนึ่งครับ หนึ่งบวกสี่คงที่ก็จะได้ห้า ได้ห้าใช่ไหม ใช่ครับได้ห้านะ ห้า ตัวนี้เพิ่นสองก็จะได้เจ็ด อันนี้เพิ่นสองก็จะได้เก้า ตัวนี้เพิ่นสามก็จะได้สอง อย่างนี้ครับ ก็งวดทับปลายเราก็จะใช้หลักร้อยคือเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ตัวนี้ก็จะได้หนึ่งครับ หนึ่งนะ หนึ่ง ตัวนี้เพิ่นสองได้สาม อันนี้เพิ่นสอง ก็จะได้ห้า ตัวนี้ เพิ่นสามก็จะได้แปด ก็งวดทับปลายหลักร้อยคือศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็จะได้สี่ ได้สี่นะครับ ตัวนี้เพิ่นสองได้หก ตัวนี้เพิ่นสอง ได้แปด ตัวนี้เพิ่นสามก็จะได้หนึ่ง ก็งวด ล่าสุดวันนี้นะครับ หลักร้อยคือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่คงที่ก็จะได้ห้านะครับ ถ้าเจอห้าเก้าตัวนี้นะห้าเจ็ดเก้าสอง ห้า เจ็ด เก้า แล้วก็สองนะครับ ในเมื่อเราได้ ตัวนี้คือหลักสิบนะครับ เออให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ก็มาหาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย เอสก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ให้ดูดีๆครับ คือหลักร้อยครับ หลักร้อย บวกหลักหน่วยครับเออหลักร้อยบวกหลักสิบ แล้วการบวกเลขคงที่ด้วยนะครับ เลขคงที่คือเก้านะครับ ก็ สี่บวกห้าก็จะได้เก้า เก้าบวกเก้าคงที่ตัวนี้ก็จะได้แปด แปดนะ แปด ในเมื่อได้แปดให้ลบสอง เหลือหก ก็ลบสอง หกลบสองก็ยังเหลือสี่ ตัวนี้ลบสี่ก็จะได้ศูนย์ อย่างนี้นะครับ ก็งวดทับปลายเลขสองตัวบนออกไปที่สองหก งวดนี้ สองตัวนี้ ละสิบ แล้วก็หกตัวนี้ละหน่วยครับ ดูดีๆตามที่หมายนะครับ ก็งวดนี้ หลักร้อยหกบวกสองได้แปด แปดบวกเก้าก็จะได้เจ็ด ตัวนี้ ลบสองยังเหลือห้า ตัวนี้ก็ลบสองเหลือสาม ตัวนี้ ลบหก ก็ยังเหลือเก้านะครับ เออลบสี่นะครับ เอ๊ะใช่ไหม เอ๊ะดูดีๆก่อนนะครับ ตัวนี้เพิ่มหกตัวนี้เพิ่มหกก็ได้เก้านะครับเอออย่างนี้นะครับ เออ ก็ งวดทับปลาย สองตัวบนออกไปที่สี่ห้า สี่ตัวนี้ ละสิบ แล้วก็ห้าตัวนี้ละหน่วยครับ เดี๋ยว เอ็ดให้ ไล่สีก่อนนะครับดูก็จะไล่ตานะครับ งวดทับปลายก็ละร้อยคือแปดแปดบวกสี่ได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่ง ตัวนี้ เพิ่มแปดเพิ่มแปดก็ต้องได้เก้า ตัวนี้ เพิ่มแปดอีกนะเพิ่มแปดอีกก็จะได้เจ็ด ตัวนี้เพิ่มหกก็จะได้สาม อย่างนี้ งวดทับปลายสองตัวบนออกไปที่สี่เจ็ด สี่ตัวนี้นะครับ อยู่ละสิบ แล้วก็เจ็ดตัวนี้ อยู่ละหน่วยครับ เดี๋ยวก็ค่อยไปครับ ก็จะบวกตัวเลข ไม่ค่อยทื่อนะครับ งวดนี้นะครับ หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าคงที่ก็จะได้เก้า ตัวนี้ เพิ่มแปด เพิ่มแปดใช่ไหมเพิ่มแปดได้เจ็ด ตัวนี้เพิ่มแปด ได้ห้า ตัวนี้เพิ่มหกก็จะได้หนึ่ง งวดนี้ สองตัวบนออกไปที่ศูนย์เก้า ศูนย์ แล้วก็เก้า ก็งวดนี้นะครับ หกบวกศูนย์ก็จะได้หก หกบวกเก้าคงที่ก็ได้ห้า ห้านะ ตัวนี้ เพิ่มสองได้เจ็ด เอ้ย ไม่ใช่ครับ ตัวนี้นะเพิ่มแปดนะ เออ เพิ่มแปดได้เจ็ดเพิ่มแปดได้สามเอออย่างนี้นะครับ สาม อืม ตัวนี้เพิ่มแปดก็จะได้หนึ่ง ตัวนี้เพิ่มหกก็จะได้เจ็ด เออต้องอย่างนี้นะครับ งวดนี้สองตัวบนออกไปที่สี่ห้า สี่ แล้วก็ห้านะครับ เราก็ต้องบวกตัวเลขไปด้วยกันนะครับบางครั้งแอดก็จะบวกผิดนะครับ ก็งวดนี้ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด ถ้าได้เจ็ดเก้าตัวนี้ครับเจ็ดห้าสามเก้า เจ็ด ห้า สาม แล้วก็เก้า งวดนี้มันออกมาที่ห้าเก้า ห้า อยู่ละสิบ เก้าอยู่ละหน่วยครับ งวดนี้หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกเก้าคงที่ได้ห้า ถ้าได้ห้าเก้าตัวนี้นะครับ ห้าสามหนึ่งเจ็ด ห้า สาม หนึ่ง แล้วก็เจ็ด งวดนี้ มันออกไปที่เก้าห้า เก้าตัวนี้อยู่ละสิบ ห้าตัวนี้อยู่ละหน่วยครับ สูตรนี้ ก็ชอบมากนะครับ ก็งวดนี้นะครับ เจ็ดบวกเก้าได้หก หกบวกเก้าคงที่ก็จะได้ห้า ถ้าได้ห้าเก้าตัวเก้านี่ครับห้าสามหนึ่งเจ็ด ห้า สาม หนึ่งแล้วก็เจ็ด งวดนี้มันออกไปที่หนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งตรงนี้ ก็งวดนี้ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าคงที่ ก็จะได้ศูนย์ ใช่ไหม เออได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้ เพิ่ม เพิ่มแปดใช่ไหมเพิ่มแปดได้สามเพิ่มแปดก็จะได้แปด ก็ เพิ่มแปดอีกใช่ไหมเพิ่มแปดอีกก็จะได้หก ตัวนี้ เพิ่มหกก็จะได้สอง งวดนี้มันออกไปที่หนึ่งหก หนึ่งตัวนี้เข้าละสิบ หกเข้าละหน่วยครับ ก็ถือว่าสู้นี้เดินดีนะครับ อืม ก็ ลองดูในงวดนี้นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้สอง สองไปบวกเก้าคงที่ก็ จะได้หนึ่งนะครับเออ ถ้าได้หนึ่งเก้าตัวนี้นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หนึ่ง เก้า เจ็ดแล้วก็สาม ก็จับคู่ได้เลยครับห้าหนึ่งห้าเก้านะครับเดี๋ยวเอจะจับคู่ให้ดูครับ แอปก็จับมาเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้คือหลักสิบและตัวนี้คือหลักหน่วยครับ ทั้งหมดก็จะมีสิบหกคู่ตรงๆครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ใช่ครับสิบหกคู่ตรงๆนะ แต่จะให้เน้นเราก็จะเน้นไปตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะตรงตัวที่เอสได้ลง คิดไปในงวดก้อนนะครับก็คือห้าเก้านะครับ ห้าเก้า ก็ห้าหนึ่ง ห้าสาม สามคู่นี้ที่ตรงชุด ที่เอ็ดได้ลงไปในงวดก้อน ซึ่งถ้าจะให้เน้น คู่เดียวนะครับก็คือห้าเก้าเลยนะครับ เอ็ดว่าห้าตัวนี้มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ รอแอดจะมาสรุปอีกที ว่าห้าเก้าตัวนี้ หรือว่าห้าหนึ่งห้าสาม สามคู่นี้ ตัวไหนจะ มีโอกาสมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับขอให้โชคดีครับ